ไม่ใช่เลย นะครับผมอ่านี่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับสู่ช่องของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมผมวันนี้ผมก็มาไลฟ์สดรีวิวนะครับผมไลฟ์สดรีวิวแปลงเอ่อแปลงละเท่าไหร่ครับคุณรักเออคุณรักแปลงเนี้ยร้อยสามสิบแปดตารางวากับร้อยสามสิบเก้าตารางวานะครับแปลงละสี่แสนคุณรักฟรีค่าโอน นะครับผมแปลงละสี่แสนฟรีค่าโอน นะครับผมร้อยสามสิบแปดตารางวาหนึ่งแปลงและร้อยสามสิบเก้าตารางวาหนึ่งแปลงนะครับฟรีค่าโอนให้อีกต่างหาก นะครับแต่ว่าเป็นราคาที่พร้อมจบแล้วนะเออราคาที่เรียกราคาเน็ตแล้วนะครับผมต่อรองไม่ได้อีกแล้ว นะครับผมเพราะเวลาผมลงอะผมก็จะลงไปเอ่อสี่แสนสามนะครับผมถ้าสองแปลงก็แปดแสนห้าแต่ว่าเราพูดกันในไลฟ์สดเนี่ยนะครับวันนี้เขาเรียกว่าพูดกันสดๆนะครับผม <laughs> ไม่ต้องมาต่อรองได้อีกไหมลดได้อีกไหมนะครับผมเราก็พูดกันสดๆแบบนี้นะครับผมว่าแปลงนี้นะครับราคาเน็ตที่สี่แสนบาทถ้วนตารางวาละ สองพันเก้าร้อย เพื่อน เออยังไม่ถึง สามพัน นะ